ปัญญาปันสุขนะคุณจิ๊บนะมาถึงทางด้านนี้เอาปัญญาของคุณจิ๊บนะ
ครับ ครับ
ทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าจะเดินชีวิตอย่างนี้จะลุยมาเป็นศิลปะแบบนี้
ครับ
ยึดเป็นอาชีพ
ใช่ครับ
เอ้าเราจะให้ทำอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันที่ในรายการเราก็ได้เห็นอยู่แล้วนะก็คือตัวนี้ที่คุณทำใช้เวลาไปตั้งเจ็ดนาทีโดยประมาณเนี่ยนะก็ให้ทำเนี่ยเหมือนกันก็ต้องไปอุดอยู่ในเส้นรอยนี้ให้หมดเลยแต่ประเด็นมันมันไม่ใช่หยิบตรงนี้สิคุณเอามาจากขยะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขยะทะเล
ใช่ครับ
ในทะเลมันก็มีหาดทราย
ถูกต้องครับ
เอาละเราจะย้อนกลับไปที่
หาดทราย
หาดทรายที่มีขยะพี่อู๋มานี่เอาไปเทในนี้ครับขยะมีเยอะนะอันนี้ก็ขยะครับเอาเทเลยครับอืมนะแล้วขยะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่เป็นที่มันจะพัดไปพัดมาเอาเลยครับจัดการเลยครับอืมโอ้โหเพราะฉะนั้นในขยะมันก็จะไม่มีทิศมีทางนะคุณจิ๊บนะก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคุณจิ๊บไปหยิบขยะของคุณมานี่แหละแล้วมาทำอย่างนี้ให้ได้อยู่ในนี้
ใช่ครับ ครับ
คุณจะต้องเร็วเลยล่ะอุปสรรคอันนี้ถือว่าเยอะเหมือนกับชีวิตคุณในอดีตอุปสรรคเยอะเลยวันนี้ก็ตัวแทนเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้เจ็ดนาทีอันนี้ทำมาเป็นตัวนี้อย่างนี้ครับนาทีเดียวครับ
โอ้โห ภายในหนึ่งนาทีต้องประกอบให้เสร็จทั้งหมด เรียกว่ากดดันสุดๆไปเลยเลยครับ แต่เชื่อว่าคุณจิ๊บต้องผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน สู้ๆ เอาของปันสุขกลับไปให้ได้นะครับ
นาทีเดียวนะครับ
ครับ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
โอเคนะตัวเช็ดแล้วนะ
ครับ
พร้อมไปแล้วครับแล้วแต่เขาจะหยิบอะไรนะครับโอ้หยิบมาทีละชิ้นเหมือนกันนะฮะแล้วจะหยิบไปตรงไหนก็ไม่รู้โยนไปเรื่อยเลยนะฮะนี่นี่ไม่ได้ติดธรรมดานะเขาติดแล้วเขาก็ดีไซน์ไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับถ้าทำช้าก็ได้ถ้าทำเร็วก็ทำนะฮะไปเรื่อยๆครับแป๊บเดียวก็ได้ปลาคองเป็นตัวแล้วนะฮะเร่งเลยครับเร่งเลยนะครับอ๋อหยิบมาฮะแต่ว่ามาเรื่อยๆแล้วครับจะเก็บอะไรอีกนิดเดียวเองนะฮะมาถึงหางแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับไปคุยขยะทะเลต่อครับหยิบมาแล้วก็ดูเศษครับไปเรื่อยๆครับเอาติดอุดดีๆครับเก็บเศษดีๆครับเล็กๆน้อยๆระวังหลุดนะระวังหลุดนะฮะลูกจุดเล็กจุดน้อยครับเอาจิ้มนะฮะโอ้โหอุดแป๊บเดียวนะฮะเอาคลิปคลิประวังนะคลิปคลิปคลิปโอ้มามาจับชิ้นใหญ่หน่อยชิ้นใหญ่หน่อยเร็วเร็วตัวเล็กยังไงดีครับมามาเร็วตรงนี้อ้าวมาโอ้ยชิ้นเล็กอุดมาครับโอ้โหเสียวไส้มากเป็นยังไงอ้าวเคลียร์เคลียร์ครบโอ้โหหนึ่งหยุดโอ้โห โอ้โห อ้าวยังไงคุณจิ๊บโชว์ผลงาน อ้าวเห็นไหม สวยสดงดงามไหมโอ้โหงามคนละแบบเพราะฉะนั้นแต่ละงานของเขานี่เป็นชิ้นเดียวชิ้นเดียวนะฮะ โอ้ นะอันนี้คืองานเจ็ดนาที
ใช่ครับ
นะ วางลงไป ผมชอบงานนี้นะ
ครับ
มันเป็นงานฉับพลัน
ครับ
พับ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 เลยหนึ่งนาทีพอดีเลยนะฮะโอ้โหเฉียดฉิวพอดีเลยนะฮะทำได้
ขอบคุณคร
โอ้โห
ับ
น้องภูมิใจในตัวบังมากนะตั้งแต่วันแรกที่ บังเขากับน้องมา ถึงก้าววันนี้ความฝันของบังที่บังเล่นกับน้องมาตลอด คือบังได้สมหวังเลยนะ
ครับ
น้องรักบังเนาะ
อืม
ขอบใจน้องที่อยู่ข้างกันมาตลอดไม่เคยห่างไปไหนไม่ว่าจะลำบากขนาดไหน ก็ยังอยู่เคียงข้าง รักเนาะ
อืมชื่นใจครับชื่นใจครับ
ขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อและคุณแม่ ที่ ไม่เคยที่จะโกรธและเกลียดลูกคนนี้ ไม่ว่าลูกคนนี้จะเคยทำตัวเหลวแหลกขนาดไหน พ่อกับแม่ ยังให้โอกาสมาเสมอ ต่อไปนี้ผมสัญญาว่า ผมจะเป็นคนดีให้ได้แม้จะไม่ใช่เป็นคนที่แม่หวังแต่ผมจะทำให้แม่กับพ่อภูมิใจให้ได้ รักแม่กับพ่อนะครับ ขอบคุณครับ
นะสุดยอดครับ ไม่ใช่เป็นคนดีให้ได้ครับคุณเป็นคนดีมากๆแล้วในขณะนี้และเป็นคนดีไม่ใช่ธรรมดาสามารถสร้างสรรค์งานต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยนะผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวคุณจิ๊บอย่างมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นทุกวันกับรายการปัญญาปันสุขนะฮะวันนี้มูลนิธิ Workpoint ก็ปันสุขประมาณหนึ่งแสนทุกวันอย่างนี้นะฮะปัญญาปันสุขครับสวัสดีคร
ครั
บสวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะ
ครับ
และเป็นกำลังใจให้ด้วย